ค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าไทยบ้านบอกกินปลาทุกวันฉลาดแล้วน้อง ปลาค่ะ ปลา โอ้ถ้าไม่ได้กินเจนะโหอย่าอย่าหวังว่าจะปลาจะเหลือ
อืม
อืม
สุกแล้วพริกสองทีย่า
ดิบเอาปลาดิบเด้อไม่ต้องทุกเด้อ
แล้วคนคนย่างนี่สำคัญนะ เชฟย่างปลาฮะ เชฟเชฟยุยยุยยุยโอ้ นี่แหละนุอ๋อ ยังไม่ได้ไปอยู่วัดจ้ะ รอก่อน มีข้าวโพดด้วยนะข้าวโพดย่างค่ะ อันนี้บำรุงสมองนะ
นะข้าวโพดนะแอนนะข้าวโพดนะลุงไม่
อืม
จ้ะ
กินนะกินนะ
เออ อันนี้บำรุงสมองตอนเย็นเขาให้กินตอนเย็นนะ
นี่ไงแอนกินดิ จริงเหรอ
ต้องเป็นสีเหลือง
เออ
เออ มันจะบำรุงสมอง
ถ้าสีขาวอ่ะ
สีขาวกินตอนเช้า
อ้าวอย่างงั้นด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกกินตอนเย็นดี ลุง กินตอนเย็นดี
เลย
อืมไปอ่านคอมเมนต์นู่นอย่านะ
อร่อยนะข้าวโพดนะนี่คุณยาชินะฮะ
อ่าเฟิร์นไหนแม่เฟิร์นอ่ะ
อ่ะเฟิร์นเฟิร์น
ไม่ใช่เฟิร์นประดา
เฟิร์น
นิ่มนิ่มนิ่มแบบประดา
ไปไหนแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่กล้าเข้าลูกไม่กล้าเข้าโอ้ตังอยู่พูด ว้าวปลาเผาน่ากินเมี่ยงปลาเผานะคะ อร่อยค่ะจ้า เป็นยังไงเป็นยังไงอ๋อไอ้นั่นน่ะ
อ๋อไปหาโทรศัพท์
โอ้โห
อ๋อให้ไอ้นั่นน่ะอ่ะกดไปหลังบ้าน
อืม
หนูว่าหนูอีกอีกคนยังความจำยังดีกว่าดาด้านะตอน
อืม
เออ
ทีเดียวค่อยได้เลย
ไปหลังบ้าน
ค่อยไม่ได้ ค่อยเข้าไปเมื่อวานนี้ก็ค่อยหาหาทางเข้าไม่เจอ
อืม มีเน็ตหรือเปล่า
นี่ นี่เนาะ
ไปหลังบ้าน
อ๋อลืม
โครมโครม
ลืมลืมลืมนี่มาเข้าตรงนี้
อืม แล้วก็ไปตรงนี้ จิ้ม
เหมือนเราค่อนขั้นโฆษณาประดา
จิ้ม ตรงดำๆ
ตรงดำๆนะเนาะเออ
เออ เออ จิ้มไปไข่ทอดสด ไข่ทอดสด
นี่บ่
ไข่ทอดสด
ข้างบน
นี่ไงไข่ทอดสด
อ๋อ ตรงนี้บ่
อ่า โอเค
ไม่น่าละเข้าไปคิดหมองโทรศัพท์ข่อยยังบ่แม่น
อืม
เดี๋ยวแล้วก็จิ้มไปน่ะ
บ่แม่นมันเป็น
จิ้มไปในนั้นน่ะ
บ่แม่นมันเป็นแมบๆนี่บ่นั่น
นี่ตรงไข่ทอดสดอ้าวจิ้มไป
นั่นแหละ
อืม
อืม S
คนละไปละ
จิ้มตรง
ตัว S
ตัว S
พี่แอนอย่าบอกให้เขาทำเองเขาจะ
คนละลง เออคนละ
ไม่เราไม่จิ้มให้เขาเราบอกให้เขากดตรงตัว
ได้ทำ
S
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเน็ตมันช้า
อ๋อ
มันยังรุดๆอยู่เลยนะนี่
เดี๋ยวรอเออได้
ตัว S
นะ
แล้ว
อ้าวเน็ตไม่มาแล้วเนี่ย
ไม่มา
เออ
ไม่มา อ่าเน็ต
อืม
ไม่ใช่เหมือนเจ้าของ
ไม่มา เดี๋ยวต้องเชื่อมต่อ
ป้าสมบูรณ์สวัสดีค่ะ
เออ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ต้อง เชื่อมต่อเชื่อมต่อ
น้องโต๊ะสวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นนะคะ อ่ะอ่ะ
ดากระโพดด้วยเด้อ
อืม
ปั่นมะกอก
เชื่อมต่อเน็ตกันนะ
ปั่นมะกอกไป สวัสดีค่ะป้าจุ้ยภูเรือสวัสดีค่ะป้า
จุ้ยมากินปลาปลาปลาเผา
ป้าจุ้ยมา
มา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 
ปลาเผาปลาเผา
นั่นป้าในบ้านบอกให้ปลาเผาปลาเผาปลาเผาอ่ะ
มา ไปกันจะได้อุ่นๆ
นะป้าแตนไม่กินไม่เอากินบ่
เชฟเผาเชฟเผา
เมื่อเมื่อกี้นี่แกเดินมาอยู่บอกว่ายังไม่ย่างไฟเหรอแล้วแกก็เดินเข้าไป
อืม
เด้อ
น่าจะไปลงคลิปอะไร
พวกเจ้าก็ยังไม่ได้ย่างตั้งแต่แรกเนาะตรงหัวปลาเอาให้ดีๆเด้อ
ป้าในบ้านป้าจุ้ยบอกว่ากินเผื่อป้าบ้างเด้อ
อ๋อ
กินเกลือเด้
จ้า
ตรงหัวปลาต้อง
อ
จ้า
ตะแคงลงนิดนึงเอาหางมันพาด
แอดแอนกินเผื่อไม่ได้เด้อป้าจุ้ยเด้อกินเจค่ะ
เอามา
ตอนนี้กินข้าวโพดอยู่
อ๋อ
นี่พอดีย่าชีไปตลาด
เงียบแท้มันคือเงียบแท้
โอ้หลุดหมดหนัง
หืม
ย่าชีให้ลุงกินลุงไม่กิน
เอาเอา
อ่ะคือเบอร์เบอร์เจ้าเจ้าอย่ามานั่งมันเต็มตูดติดตูดไปอยู่ไปอยู่ตรงนั้นอันนี้มันเต็ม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 
มันเป็นหยัง
นี่ไง
ลูกเดิง
พอเจ้าลุกที่หนึ่งก็
ฝั่งโน้นก็เป็นนั่น
เออ
สักวันหนึ่งสว
อืมนะ
หกขมำ
อืม
เอา
ไหนได้ยัง
นี่เหรอลุง
ยังยังยัง
มามา
มันนั่งไปปลายมันเนาะโต๊ะมันยาวตั้งสองเมตรนู่นนะ
มา
นั่งไปนั่งไปแคมๆมันน่ะ
อ่ะมันยังไม่มาเลย
ไหนอ่ะ
ไม่นั่งเต็มก้นเต็มให้มันเต็มก้น เวลานั่งโต๊ะนั่งอะไรนะไปนั่งไปปลายมันหุ่น ก็เดิงด่างเด้อเดียงด่างเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อนี่
ไม่ได้แล้ว เน็ต
นะ
นี่ก็เสื่อมอยู่นะ
เดี๋ยวกัน
ไม่ใช่ไอ้นนไม่หมุนดูบ้าง
เดี๋ยวมันหนีบหำเอาดอก
คนคิดบวกกลับจากเที่ยวแล้วจ้าแอนโอ้คนคิดบวกค่ะ
ว่าก็เสื่อมอยู่นะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นะคะ
โอ้เนาะหิวแสงเนาะ
ไปเที่ยวไหนมาคะ
เฮ็ดกับเขาวก็เฮ็ด โคงเฮ็ดคลิปเด้อเนาะ
เออ
อื้อหือเอา
มาเฮ็ดอะไร ปิ้งปลาก็ทำคลิปอันนี้ก็คลิปนั่นแหละลุง
อืมค่ะ
นี่ก็คลิปยาวๆ
เนาะ
เขาจะรู้จัก
เลย
ทำไมมัน
ว่าแจ่วกระโปกทำยังไง
ทำไมมันไม่ได้
มันไม่ได้นะ
ถ่ายเขาดู
เออ
แจ่วกระโปก
ค่อยก็เชื่อมอยู่นะ
โอ้ขนมไอ้มีน้อยเนี่ยก็น้อยกินแน่เลย
อืม
ไม่ได้เลย
เสียดายเหรอ
อืม
อ้าวทำไมมันไม่ได้ค่อยก็เชื่อมอยู่นะ
สัญญาณค่ะ
นั่นแหละค่อยก็เชื่อมต่ออยู่นะ
ใช่
มาปิ้งปลาถลอกครึ่งตัวแล้วย่ะ
อืม
ฮะมันติดไปไปไปเลย
เกล็ดมันติด
ปกติมันก็ได้อยู่นะ
ไม่เป็นไร
นี่นิดเดียว
อืมอืม
เขาบอกว่าถ้าเราสูงวัยแล้วเราควรกินอะไรที่มันย่อย
กินปลาป้า
อืม
ๆ ค่ะ
ไม่ได้นะ
ที่ทำให้ลำไส้มันระบบลำไส้ดีค่ะ ในการกระเพาะทำทำเออเขาเรียกว่ากระเพาะทำงานไม่หนัก
จุ่มไว้แล้วก็เอา
อืมไม่
อืม
ก็เอาหางมันหึนบ่
ได้
เอาหัวมันลงเอาหางมันขึ้น
เอาหูมันขึ้น
อ๋อ
กินอะไรครับพี่แอนคุณกัญญานันท์
เอาพริกอีกแล้ว
ไม่แล้วเอาหูมันหึนบ่เจ้าเอาน่ะเอ็นอันนี้บ่เอ็นอันนี้บ่
โอ้ยมันขยันเนี่ยเนาะขยันพริกเนาะ เออ
นี่บาง
นั่นน่ะหางหักเลย
ค่อยๆ
ปลาเผาค่ะอันนี้
ย่า
เออ
ก็กินปลาเผากันโอ้แอนกินข้าวโพด
หางหักเลยย่าอือ
มันไม่หักหรอกปลาตัวเป็นกิโลจะไม่หักได้ไง
จุดที่จะถ่ายทอด นี่ไงตรงนี้ตรงมุมนี้ เออ เหรียญเหรียญเหรียญกดเลยเออเออกด
ตัวเอตัวเอบ่ตัวเอนะ
ป๊าบ
ทำไมพลิกไวเนาะเอ้า
อ่ะไปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหูมันลงเฮ้ยเนาะ
ตรงกลาง กดเข้าไป
เฮ็ดเทื่อละโต
หมุน
กด
เฮ็ด
อันเนี้ย
ตรงนี้บ่
เออ กด
เฮ็ดเทื่อละโตนะ
ตรงกลางนี่บ่
เอ๊ะตรงนี้เนี่ย กดถูกแล้ว
นี่แหละกลับอีกทีกินได้เลย
อ้าวแล้วทำไมของ นี่นี่อ่ะตรงนี้อ่ะกด กดตรงสีแดงๆนี่ นี่เอาเลือกสิบแปด เลือกสิบแปด
ไหนสิบแปดอยู่ที่ไหน
นี่สิบแปดเอาเอาเจ้าเลือกสามนาทีบอก
ประมาณนี้นะคะ สวัสดี
บ่แล้วมันมันเออ
นี่สิบแปดกดไหม เออ แล้วก็ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ ตรงนี้
ตัวกลมๆนี่บ่สี่เหลี่ยมบ่
ตรงนี้ ตรงนี้ สี่เหลี่ยม
เอาก็โยกมากบ่เหรอโยกหางมันก็
เออแล้วบันทึกบันทึก บันทึก บันทึกอยู่นี่ เออ
คิดเดี๋ยวมากินมาเข้า
ครั้งเดียวนะ
ค่ะ
อืม
คิดมากินข้าวแรงบ่
ครั้งเดียวนะ
ก็สิหายากเนาะ
ค่อยครั้งเดียวนะค่อยยังเป็นเลยนะ
ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวนะจำนะ
จำนะ
อืม
คุณเรโนสวัสดีค่ะสวัสดีปี
โอ้ ย